สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีบ้างนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองครับเพราะว่ามีการที่จะเตรียมเยียวยาให้กับชาวสวนยางพารานั่นเองเพราะว่ากยท.จชงประกันรายได้เฟสสี่นั่นเองหลังจากน้ำยางสดราคาดิ่งสุดต่ำสุดในรอบปีนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนายสุนทรรักรงค์นายกสมาคมชาวสวนยาง สิบหก จังหวัดภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้รวมทั้งประจวบและเพชรบุรีด้วยและหนึ่งในคณะกรรมการการยางพาราแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้ยางพาราตกต่ำในช่วงนี้ทั้งนี้ในข้อเท็จจริงราคายางควรจะขึ้นสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังไม่ยุติทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นทุกวันทุกครั้งที่ราคาน้ำมันดิบสูงขึ้นราคายางจะสูงขึ้นไปด้วยแต่ขณะนี้มีปัจจัยสองเรื่องที่ทำให้ยางพารามีราคาตกลงก็คือการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศจีนทำให้มีนักลงทุนเกิดความลังเลและการลงทุนเกิดการชะลอตัวนั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีเงินเฟ้อถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกาและก็เฟดได้ขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองทำให้ส่งผลกระทบถึงราคายางในตลาดโลกด้วยเพราะทำให้นักลงทุนชะลอการลงทุนอีกซึ่งเป็นผลทางด้านจิตวิทยาขณะที่ราคายางในไทยขึ้นลงตามตลาดล่วงหน้าผู้ใช้ยางพารารายใหญ่ของโลกคือจีนกับสหรัฐอเมริกากำลังเกิดปัญหาก็ส่งผลทำให้มีการรับซื้อยางในราคาที่ถูกลงจากที่เคยมีการรับซื้อในไทยกิโลกรัมละประมาณ หกสิบห้า บาทก็เหลือประมาณ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองหรือลดลงก็ประมาณกิโลกรัมละ สิบ บาทนั่นเองครับในฐานะที่เป็นบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยด้วยได้เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการรักษาเสถียรภาพราคายางในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมมีมติเข้าไปช่วยรักษาเสถียรภาพราคายางพาราในตลาดกลางโดยเฉพาะในเรื่องน้ำยางสดที่ราคาตกลงมากเหลือกิโลกรัมละประมาณ สี่สิบ บาทเท่านั้นราคายางในตลาดกลางกับราคาท้องถิ่นจะต่างกันกิโลกรัมละประมาณ ห้าถึงหก บาท ถ้าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ประกาศราคากิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท ราคาท้องถิ่นก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เพราะจะต้องหักค่าการตลาดประมาณ ห้าถึงหก บาทนั่นเอง ขณะนี้กยทกำลังเสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟส สี่ เข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับผลกระทบได้รับการเยียวยาส่วนกยท.ก็จะเข้าไปรักษาเสถียรภาพของยางพาราในตลาดกลางของกยท.นั่นเองนายสุนทรได้กล่าวทิ้งท้ายไว้เช่นนี้นะครับผมนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรสำหรับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในระยะที่สี่นี้ยังไงก็ต้องคอยติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับผมชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดและก็ติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวคราวเรื่องราวที่จะมาอัปเดตในครั้งต่อๆไปครับขอบคุณมากครับ